สวัสดีครับ korn shellcolor นะครับ วันนี้เราจะมาเอางานรถลูกค้าของเรานะครับ ที่ทำออกไปแล้ว หก เดือนนะครับผม แล้วกลับมาซ่อมแค่ฝากระโปรงหน้าบานเดียวนะครับ มาให้ดูกันว่าสีของ Shell Color นะครับ ที่บอกว่าใช้ไปนานๆสีไม่ซีดอ่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สี่สิบหก นะครับ ถ้าใครจำคันนี้ได้จะจะจำได้เลยว่าออกไปจากเราเมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้วนะครับ เอาสภาพมาให้ดูกันว่าฝากระโปรงหน้าที่เพิ่งทำสีเสร็จใหม่นะครับ เพิ่งเสร็จเลยนะครับผม แต่ฝุ่นจับนิดนึงนะครับ บังเอิญว่าตอนที่ถ่ายไม่ได้ล้างนะครับ ก็เอามาให้ดูเทียบกับของเดิมที่อยู่ข้างๆกันนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ มีความรู้สึกว่ามันมันต่างกันไหมครับ หรือว่ามันเหมือนกัน ก็ลองดูนะครับ นี่คือสีที่ใช้ไปแล้วหกเดือนนะครับ กับสีที่ทำใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเงาเท่ากันนะครับอ่ะผมเอาดูแผนกว้างๆให้เลยนะครับ นี่นะ เงาเท่ากันไหมครับ ต่างกันเหมือนกับงานที่อื่นไหมครับ ก็คือบางทีผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ ก็ให้ผลงานของเราตอบคำถามพวกนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเห็นมีคอมเมนต์ที่มามาพูดแซะว่าเออเนี่ยสีใหม่สีเก่าอ่ะ มันก็จะไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นงานที่ดีเนี่ย ต่อให้เป็นสีเก่าใช้มาหกเดือนอ่ะ มันก็ไม่ได้ซีดเหมือนกับที่เขาพูดนะครับ ก็เลยเอามาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าถ้าคุณใช้ของดีเนี่ย ต่อให้ใช้ไปอีกสามปี สีก็ไม่ซีดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อมาดูคันนี้ครับ นี่คือรถที่ใช้ไปแล้วห้าปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำคันนี้ได้ เพื่อนๆจะรู้ว่าไอ้คันนี้ก่อนหน้านี้มันเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งผมใช้มาแล้วห้าปีนะครับ แล้วด้านหน้าเนี่ย ผมเพิ่งพ่นไปเมื่อช่วงต้นปีเพื่อเพื่อโชว์งาน Gradient Paint นะครับ เพื่อนๆมาดูจุดที่มันต่อกัน ประตูเนี่ยคือพ่นใหม่ ส่วนด้านหลังนี่คือของเก่าที่ใช้มาห้าปีนะครับ เพราะสติกเกอร์ติดไปเนี่ย ก็ไม่ได้ลอกออกเพราะเสียดายนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ มันต่างกันไหมครับ เนี่ยถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผม ต่างกันไหมครับ ยังเงาเหมือนเมื่อห้าปีที่แล้วอยู่เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นี่มือถือถ่ายไม่ได้แต่งภาพไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับนะเพื่อนๆดูนะครับ ของใช้ห้าปีกับของที่เพิ่งเพิ่งพ่นเมื่อต้นปีอะครับ เงาเท่ากันไหมครับ มันซีดอย่างที่เขาเขาว่าไหม คือบางทีอะครับ คนที่ไม่เคยใช้ของดีแล้วเขามาเห็นงานเราเนี่ย แล้วเขาก็จะชอบว่าเราว่าเราพูดเกินจริงนะครับ เนี่ยผมก็เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เป็นผลงานให้ดูอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยครับ ก็คืออยากจะให้รับข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็เปิดใจเชื่อนะครับ ว่างาน Shell Color ของเราเนี่ย เป็นงานคุณภาพจริงๆนะครับ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ อยากจะให้พัฒนากันนะครับ ให้ได้แบบนี้ทุกคนนะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับผม